สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้อยู่กับคุณครูวนิดาศรีนอกหรือครูบอมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง การแก้สมการและอสมการเศษส่วนของพหุนามค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ยังจำกันได้ไหมคะเด็กๆว่าที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้กันในเรื่องครน.หรือตัวคูณร่วมน้อยของจำนวนเต็มบวกมาแล้ว ซึ่งหลักการหาครน.คือ การหาจำนวนที่สามารถนำจำนวนที่กำหนดให้ทุกจำนวนไปหารลงตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งการหาครน.หาได้โดยการแยกตัวประกอบ หรือการหารสั้นก็ได้ ซึ่งในเรื่องนี้เราจะมาหาครน.ของพหุนามกันค่ะ จะมีวิธีการหาอย่างไรบ้าง ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรก จงหาครน.ของ a ลบ1และ a บวก1หลักการคือ หาจำนวนที่สามารถนำ a ลบ1และ a บวก1ไปหารได้ลงตัว ซึ่งเราก็มาเช็คกันก่อนนะคะว่าพหุนามที่กำหนดให้นี้เป็นตัวประกอบของกันและกันหรือไม่ โดยเราจะเช็คว่า a ลบ1หารด้วย a บวก1ลงตัวไหม หรือ a บวก1หารด้วย a ลบ1ลงตัวหรือไม่ ถ้าหารไม่ลงตัวทั้งสองกรณี เราจะได้ครน.คือ จับพหุนามทั้งสองมาคูณกันได้เลยค่ะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าครน.ของ a ลบ1และ a บวก1คือ a ลบ1คูณ a บวก1ค่ะ ตัวอย่างต่อมา จงหาครน.ของ a ยกกำลังสองลบ1และ a บวก1ก็เช่นเดิมนะคะ เราก็หาตัวที่สามารถนำทั้ง a ยกกำลังสองลบ1และ a บวก1ไปหารลงตัว ซึ่งก็เช่นเดิมค่ะ เรามาพิจารณากันก่อนว่าพหุนามสองพหุนามนี้เป็นตัวประกอบของกันและกันไหม ซึ่งจะเห็นว่า a ยกกำลังสองลบ1สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น a บวก1คูณ a ลบ1ค่ะ และเมื่อนำ a บวก1มาหาร จะเห็นว่าหารลงตัวนั่นเองค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ a ลบ1ดังนั้นครน.ที่เราได้ก็คือ a ยกกำลังสองลบ1นั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าครน.ของ a ยกกำลังสองลบ1และ a บวก1คือ a ยกกำลังสองลบ1นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะ จงหาคอรนอของ a บวก1 a บวก2และ a บวก3ค่ะ และตามหลักการเดิมเลยนะคะ เราก็ต้องไปหาว่ามีพหุนามอะไรที่สามารถนำ a บวก1 a บวก2และ a บวก3ไปหารได้ลงตัวค่ะ ซึ่งเมื่อเราพิจารณา a บวก1 a บวก2และ a บวก3แล้ว ไม่มีตัวไหนเป็นตัวประกอบของกันและกันเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถหาคอรนอได้จากการนำ a บวก1 a บวก2และ a บวก3มาคูณกันได้เลยค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าคอรนอของ a บวก1 a บวก2และ a บวก3คือ a บวก1คูณ a บวก2คูณ a บวก3นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะใช้คอรนอของพหุนามมาใช้ในการแก้สมการเศษส่วนของพหุนาม และการแก้อสมการเศษส่วนของพหุนามค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การแก้สมการเศษส่วนของพหุนามมีวิธีการดังนี้ค่ะ 1. เราต้องหาคอรนอของตัวส่วนก่อน 2. นำคอรนอของตัวส่วนที่ได้ไปคูณทั้งสมการ และ 3. แก้สมการตามปกติ แต่มีเงื่อนไขว่า ค่าของตัวแปรนั้นต้องไม่ทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จงหาคำตอบของสมการต่อไปนี้ 6 ส่วน 2b ลบ5ลบกับ 4 ส่วน b ลบ3เท่ากับ 0 เราจะเห็นว่าตัวส่วนของเราคือ 2b ลบ5และ b ลบ3ซึ่งนำทั้งสองพหุนามนี้ไปหาคอรนอจะได้ 2b ลบ5คูณ b ลบ3นั่นเองค่ะ จากนั้นในขั้นที่ 2 เรานำคอรนอที่ได้ไปคูณทั้งสองข้างของสมการ จะได้ดังนี้ค่ะ ทางซ้ายของสมการทำการกระจายการคูณเข้าไปในวงเล็บ และทางขวาของสมการจะได้เท่ากับ 0 จากนั้นทำการคำนวณค่ะ 2b ลบ5หารด้วย 2b ลบ5และ b ลบ3หารด้วย b ลบ3ดังนั้นเราจะได้ b ลบ3คูณ6ลบกับ 2b ลบ5คูณ4เท่ากับ 0 จากนั้นทำการกระจายคูณ 6 เข้าไปในวงเล็บ และกระจายคูณ 4 เข้าไปในวงเล็บ จะได้ 6b ลบ18ลบกับ 8b ลบ20 เท่ากับ 0 จากนั้นทำการเอาวงเล็บออก แต่ต้องระวังนะคะ หน้าวงเล็บ 8b ลบ20 เป็นเครื่องหมายลบ เราจะต้องกระจายการคูณลบ1เข้าไปในวงเล็บ ซึ่งจะทำให้เครื่องหมายเปลี่ยน เราจะได้เป็นลบ 8b บวก 20 เท่ากับ 0 ค่ะ จากนั้นคำนวณค่ะ 6b ลบ 8b ได้ลบ 2b ลบ 18 บวก 20 ได้บวก 2 เท่ากับ 0 จากนั้นแก้สมการหาค่า b จะได้ b เท่ากับลบ 2 ส่วนลบ 2 หรือเท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมเช็คคำตอบก่อนนะคะ ว่าถ้า b เท่ากับ 1 จะทำให้ตัวส่วนเป็น 0 หรือไม่ ซึ่งในข้อนี้ b เท่ากับ 1 ไม่ได้ทำให้ตัวส่วนเป็น 0 ดังนั้นคำตอบของสมการคือ b เท่ากับ 1 นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการแก้อสมการเศษส่วนของพหุนามค่ะ มีขั้นตอนดังนี้ 1. จัดรูปอสมการให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็น 0 โดยเราจะนิยมให้ฝั่งขวาเป็น 0 นะคะ 2. หาคอรนอของตัวส่วน 3. ทำตัวส่วนให้เท่ากับคอรนอที่ได้จากข้อ 2 4. นำตัวส่วนที่ได้ไปยกกำลังสองแล้วนำไปคูณตลอดอสมการ และ 5. แก้อสมการตามปกติ แต่มีเงื่อนไขว่าค่าของตัวแปรนั้นต้องไม่ทำให้ตัวส่วนเป็น 0 และหมายเหตุนิดนึงนะคะ เครื่องหมายหน้าตัวแปรทุกตัวจะต้องเป็นบวกเสมอ ถ้าไม่เป็นบวกเราต้องทำการคูณลบ1เข้าไปก่อนนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จงหาคำตอบของอสมการต่อไปนี้ x บวก1ส่วน2ลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 ส่วน x บวก2 วิธีทำขั้นแรกเราต้องจัดรูปให้ข้างใดข้างหนึ่งเป็น0นะคะ ได้ดังนี้เลยค่ะ จากนั้นเรามาเช็คเครื่องหมายหน้าตัวแปรค่ะ ว่าเครื่องหมายเป็นบวกทุกตัวหรือยัง ซึ่งในข้อนี้จะเห็นว่ามีลบ x อยู่ ดังนั้นเราทำการคูณลบ1ตลอดอสมการค่ะ ยังจำได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราคูณด้วยจำนวนจริงที่น้อยกว่า0เครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนค่ะ เราก็จะได้ดังนี้เลยค่ะ เครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนจากน้อยกว่าหรือเท่ากับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับค่ะ จากนั้นทำการคูณลบ1ค่ะ x บวก1ส่วน2ลบ x คูณลบ1เข้าไปที่ตัวส่วน เราจึงได้เป็น x บวก1ส่วน x ลบ2ค่ะ ส่วนตัวลบนะคะ เมื่อคูณลบ1เข้าไปแล้วนะคะ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ เราจึงได้เป็นบวก1ส่วน x บวก2มากกว่าหรือเท่ากับ0จากนั้นเช็คตัวส่วนนะคะว่าเท่ากันหรือยัง ถ้ายังทำการหาคอรนอของตัวส่วนค่ะ ซึ่งเราจะได้คอรนอของ x ลบ2และ x บวก2คือ x ลบ2คูณ x บวก2นั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่า ตัวตั้งเราจะคูณด้วย x บวก2ส่วน x บวก2และตัวบวกเราจะคูณด้วย x ลบ2ส่วน x ลบ2ดังนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้เราก็ได้ตัวส่วนเท่ากันแล้วค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ จากนั้นทำการคำนวณตัวเศษค่ะ เราคูณกระจายเข้าไปและจัดรูปจะได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนำตัวส่วนไปยกกำลังสองแล้วนำไปคูณตลอดอสมการ ซึ่งจากสมบัติของจำนวนจริงจำนวนที่ยกกำลังสองจะมากกว่าหรือเท่ากับ0อยู่เสมอ ดังนั้นเครื่องหมายอสมการจะไม่เปลี่ยนค่ะ จากนั้นนะคะทำการคำนวณ x ลบ2ยกกำลังสองหารด้วย x ลบ2ได้ x ลบ2และ x บวก2ยกกำลังสองหารด้วย x บวก2ได้ x บวก2ค่ะ2ลบ2ได้0และ 3x บวก x ได้ 4x ดังนั้นเราจะได้ x ยกกำลังสองบวก 4x มากกว่าหรือเท่ากับ0ซึ่งตรงนี้นะคะจะมีเงื่อนไขว่า x จะต้องไม่เท่ากับลบ2และ2ค่ะ เพราะค่านี้จะทำให้ตัวส่วนเป็น0นั่นเองค่ะ และจะเห็นนะคะว่า x ยกกำลังสองบวก 4x มีตัวร่วมคือ x ค่ะ เราก็ทำการดึงตัวร่วมออกมาได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นเรามาพิจารณา x ลบ2คูณ x บวก2คูณ x คูณ x บวก4เท่ากับ0ค่ะ ซึ่งเราจะได้ว่า x เท่ากับลบ4ลบ2 0และ2นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงนำคำตอบที่ได้ไปเขียนบนเส้นจำนวน และแบ่งช่วงโดยใส่เครื่องหมายเป็นบวก ลบ บวก ลบ บวก จากขวาไปซ้ายเหมือนการแก้อสมการเลยค่ะ เครื่องหมายอสมการของเราเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ เราจะใช้จุดทึบใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมพิจารณาเงื่อนไขว่า x จะต้องไม่เท่ากับลบ2และ2ค่ะ ดังนั้นเราจะใส่จุดโปร่งที่ลบ2และ2ดังนี้ค่ะ ส่วนลบ4และ0เราใส่เป็นจุดทึบได้เลยค่ะ จากนั้นคำตอบเราจะอยู่ในช่วงบวกค่ะ เพราะเครื่องหมายของเราเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ0เราจึงได้ช่วงคำตอบเป็นดังนี้ค่ะ หรือสามารถเขียนเป็นช่วงแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ